รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนอาจจะมองว่าเรามีพรสวรรค์แต่ถ้าเรามีพรสวรรค์แล้วไม่มีพรแสวงเนี่ยพรสวรรค์ของเราสามารถดับได้เลยพรแสวงของผมก็คือการเข้าโครงการ To be number one เข้ามาปุ๊บเราได้พัฒนาศักยภาพของเรานี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ในชมรม To be number one สวัสดีครับผมนายอิทธิพลพลจางวางนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ
ปัจจุบันเป็นประธานชมรม To Be Number One ชุมชนช้างมิ่ง จังหวัดสกลนครครับ
วัยเด็กของผมคือผมเกิดที่บ้านช้างมิ่งครับก็คือชุมชนคริสตชนแห่งนี้แหละครับผมก็คุ้นเคยกับศาสนาคริสต์ของเราตั้งแต่เด็กเลยจนโตมาก็ได้มีโอกาสเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆเลยตอนแรกคือผมยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองร้องเพลงได้แต่ว่าทางโบสถ์ของเราจะมีการซ้อมเพลงเป็นประจำอยู่แล้ว เขาก็เล็งเห็นว่าผมมีศักยภาพในการร้องเพลงเขาก็จับผมมาแล้วก็ขัดเกลาในการร้องไปเรื่อยๆก็เลยพาไปแข่งก็ได้รับรางวัลมาผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะไปทางนี้ได้รุ่งครับ ที่เข้า To Be คือทางรพสต.ร่วมมือกับโรงเรียนครับส่งแกนนำไปอบรมก่อนอันดับแรกผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแกนนำเข้าไปอบรมหลังจากนั้นก็ทางรพสต.ได้เสนอการแข่งขันหนึ่งขึ้นมาก็คือ To be number one Idol ผมเกิดจาก To be number one Idol ตรงนั้นแหละครับ การร้องเพลงของผมครับเป็นใบเบิกทางแรกของชมรม To be number one ที่ทำให้ผมมีกิจกรรมแล้วก็มีผลงานมากมายต่อๆมาครับ
ดังพิรุณจากวิมานนำสายทานสู่นาวา
ตอนที่เข้าชมรม To be number one รางวัลแรกผมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับการขับร้องเพลงสากลระดับชาติแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงครับแล้วก็รางวัลล่าสุดครับได้รับรางวัลชนะเลิศเหมือนกันครับการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งเวทีลอยกระทงที่องค์การบริหารส่วนตำบลช้างมิ่งเป็นคนจัดขึ้นครับผมได้มีโอกาสในการแข่งขันต่างๆมากมายในชมรม To be number one ได้รับบททางเป็นพิธีกรการร้องเพลงการทำงานร่วมกับบุคคลต่างๆผมสามารถเอาผลงานนี้ยื่นพอร์ตแล้วก็สามารถเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยได้ครับ ตอนนี้หน้าที่หลักของผมก็คือเป็นประธานชมรม To Be Number One ชุมชนช้างมิ่งครับแล้วก็จะเป็นฝ่ายประสานงานระหว่างโรงเรียนแล้วก็ชุมชนของเราเพราะว่าเผื่อโรงเรียนมีงานอะไรที่ชุมชนสามารถช่วยได้ผมก็จะเป็นฝ่ายประสานแล้วก็คอยสอดส่องดูแลเพื่อนๆที่ติดยาครับใครที่อยากสนใจอยากออกจากยาจริงๆเราสามารถมีศูนย์เพื่อนใจคอยแนะนำตอนแรกถือว่ายากมากๆเลยครับเพราะว่าชุมชนเราเป็นชุมชนน้องใหม่ของชมรม To Be Number One แต่ว่าหลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากทางอำเภอแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเราได้ง่ายมากขึ้นครับตอนนี้นะครับชมรมของพวกเราได้ผ่านระดับภาคไปสู่ระดับประเทศครับกับการแข่งขันการรายงานโครงการ To Be Number One ครับพัฒนาการที่ก้าวกระโดดที่สุดก็คือสมาชิกในชมรมของพวกเราจากแรกๆเรามีสมาชิกทั้งหมด10คนตอนนี้สมาชิกของเราก้าวกระโดดขึ้นมาเกือบถึง100แล้วครับแล้วก็ผลจากการเสพติดยาของเยาวชนถือว่าลดลงมากเลยครับตอนนี้เราวางไว้ก็คืออยากให้เด็กในชุมชนของพวกเราเนี่ยติดยาคือให้เป็นศูนย์เลยเพราะว่าอยากปลูกฝังให้น้องๆรู้จักกิจกรรมที่พัฒนา EQ เสริมสร้างความรู้ให้มากขึ้นเพื่อที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งแต่แรกครับ ที่อยู่ได้จริงๆเลยก็คือว่าเพราะใจรักครับใจรักจริงๆในการทำสิ่งนี้แล้วก็ถือกติของศาสนาคริสต์จะมีบทความหนึ่งที่บอกว่าจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเองเรารักตนเองยังไงแล้วก็ควรรักผู้อื่นแบบนั้นด้วยผมอยากถ่ายทอดในส่วนนี้ให้กับทุกคนที่เข้ามาในชมรมของพวกเราครับทำจนกว่าไม่มีแรงที่จะทำแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำต่อแล้วผมก็ยังสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆคนต่อไปทำได้ครับ ประโยชน์ที่ผมได้รับตรงๆเลยก็คือการพัฒนาศักยภาพของตนเองครับทุกคนอาจจะมองว่าเรามีพรสวรรค์แต่ถ้าเรามีพรสวรรค์แล้วไม่มีพรแสวงเนี่ยพรสวรรค์ของเราสามารถดับได้เลย พรแสวงของผมก็คือการเข้าโครงการ To Be Number One เข้ามาปุ๊บเราได้พัฒนาศักยภาพของเรานี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ในชมรม To Be Number One อยากให้ทุกคนที่มองเห็นว่าชมรมของพวกเราเนี่ยยังไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ได้ลองเข้ามาดูครับประโยชน์นี่คือมากมายมากเลยอยากบอกน้องๆว่าเชื่อมั่นในตัวเองเรารู้อยู่แล้วในใจว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควรเราสามารถตัดสินใจได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเราอยากให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเองที่สุดกล้าที่จะทำกล้าที่จะแสดงออกครับ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To Be Number One
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง